สจิตฺตมนุรกฺเขยฺย พึงสำรวมจิตของตนให้ดี ชาวบ้านทั้งหลายเอ๋ย ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นเพื่อนแท้ของเรามากไปกว่าจิตของเราเอง จิตของเรานี้แหละ ที่จะพาเราไปสู่ความสุข หรือจะฉุดเราลงสู่ความทุกข์ ถ้าปล่อยจิตให้คิดฟุ้งซ่าน เห็นผิดทำผิด ก็เหมือนปล่อยเรือกลางทะเล โดยไม่มีหางเสือ วันหนึ่งก็ต้องล่มจม เพราะฉะนั้นจึงพึงสำรวมจิตของตนให้ดี รู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันความคิด เหมือนชาวนารู้จักคอยดูแลน้ำในนาของตน ไม่ให้ท่วม ไม่ให้แห้ง จิตที่ได้รับการดูแลจะสงบ เย็น และนำไปสู่ความพ้นทุกข์ จงจำไว้เถิดว่า คนอื่นดูแลเราได้เพียงกาย แต่จิตใจเราต้องดูแลเอง ถ้าคุณได้รับชมแล้วเห็นว่ามีสาระดี มีประโยชน์ ชอบใจ โปรดกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เรามีพุทธพจน์รายวันดีๆ มาย่อยให้เข้าใจได้ง่ายๆ นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สำหรับใช้ดับทุกข์ได้ทันเวลา โปรดจำไว้นะครับ ธรรมะอะไรๆก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือมันต้องนำไปใช้ดับทุกข์ในชีวิตประจำวันได้ ขอบคุณครับ